สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านสถานการณ์วันนี้มากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของพรรคก้าวไกลตอนนี้ก็ได้มีประเด็นออกมาเล็กน้อยถึงปานกลางหลังจากเจอเพจอะไรวะเนี่ยก้าวไกลอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมจำไม่ค่อยได้แล้วโอ้ยก็ได้มีการตามพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับท่านผู้ชมไปถึงอเมริกากันเลยทีเดียวนะเนี่ยหลังจากขึ้นแท่นเป็นร้อยผู้ทรงอิทธิพลอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นจ้าวันนี้พรรคก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมนำโดยคุณเบญจาแสงจันทร์นั้นเนี่ยก็ได้ออกมาแถลงครับท่านโดยก้าวไกลยืนยันนั้นเนี่ยไม่ปกปิดแล้วก็ไม่เข้าข้างกันหลังสสฝั่งธนนั้นเนี่ยที่มีการโดนร้องปมประเด็นคุกคามทางเพศอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่จับตามองครับท่านโดยเบญจาแสงจันทร์นั้นเนี่ยเผยกรรมการวินัยก้าวไกลประชุมเย็นนี้ปมสสคุกคามอะไรประมาณนี้ยันไม่มีการปกปิดแล้วก็ไม่เข้าข้างคนในองค์กรวอนสื่อทั้งหลายนั้นเนี่ยอย่าจี้ถามเหยื่อเหตุอาจจะทำให้ผู้เสียหายไม่สบายใจในการให้ข้อมูลนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นที่เถียงกันพลวันกันเลยทีเดียวเรื่องอะไรจ้าโอ้ยหลังจากมีการออกมาประเด็นนี้นะครับท่านผู้ชมไปเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านหลังจากผลการเลือกตั้งอบจกาญจนบุรีนะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นจ้าโอ้ยเพื่อไทยก็ชนะก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมไปหลายขุมกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้รู้สึกว่าจะเอ้ยไม่ค่อยจะดีหรือจะดีนั้นไม่อาจแน่ใจว่าเฮ้ยหลังตอนนี้เพจก้าวไกลกาญจนบุรีนะเนี่ยโพสต์เหน็บครับท่านกลิ่นความเจริญกลิ่นความเจริญยังลอยมาไม่ถึงที่นี่หลังพ่ายศึกเลือกตั้งท้องถิ่นอะไรประมาณนี้แล้วก็โดนเพจดังแซะกลับนะครับท่านผู้ชมแพ้แล้วผ่านอะไรประมาณนี้เพราะไปที่จับตามองครับท่านโดยเพจก้าวไกลกาญจนบุรีนั้นเนี่ยได้ทำการโพสต์หลังจากมีการแพ้การเลือกตั้งนายกอบจนะครับท่านผู้ชมหรือกลิ่นความเจริญยังลอยมาไม่ถึงเมืองกาญจนบุรีกาญจนบุรีควรดีกว่านี้ได้แล้วขอบคุณเสียงบริสุทธิ์ที่มอบให้ก้าวไกลแม้เรายังปักธงให้ทุกคนไม่ได้เราก็ยังเดินหน้าต่ออะไรแล้วก็บอกว่าเนี่ยตัวแทนประชาชนที่ดีเริ่มจากไม่ทุจริตซื้อเสียงอิจฉาภูเก็ตไหมครับอะไรอันนี้ก็เป็นที่ถกเถียงกันพลวันพลเวนกันเลยทีเดียวถามทำไมเหรอจ๊ะโอ้ยหลายฝ่ายก็ออกมาท้วงติงนะเนี่ยบ้างก็บอกว่าเนี่ยก้าวไกลสุดยอดมากเหลือเกินรอบนี้ยังไม่ได้ไม่เป็นไรรอบหน้าเอาใหม่เลขด้านเหนือจ้าอีกด้านหนึ่งก็ออกมาฉะนะเนี่ยบอกแบบนี้นี่เหมือนกับเป็นการตีกินอะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นก็ไม่อาจตอบได้แต่ที่แน่ๆตอนนี้เป็นที่ถกเถียงกันพลวันนะครับท่านผู้ชมหลังจากงานถนัดของพรรคประชาธิปัตย์นี้มันก็ยังคงเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่ชาวบ้านอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหลังจากที่ผมได้ทำการแถลงเรียนไขไปแล้วนี้หลังสับประโขงพรรคแมงสาบนะครับท่านผู้ชมนายราเมศวังเวงเอ้ยสสสอบตกครับท่านคาบ้านกันเลยทีเดียวโผซัดกับเพื่อไทยนั้นเนี่ยเหตุมาปกป้องนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตอย่างนี้ได้อย่างไรแล้วก็โวยการตอบคำถามคนเห็นต่างเนี่ยตอบอย่างไร้วุฒิภาวะนะโดยราเมศวังเวงครับท่านชี้รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยไม่ชอบคำติติงที่เป็นประโยชน์ไม่รับความเห็นฝ่ายตรงข้ามนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มีการสวดยับไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยว่าแมงสาบนี่แม่มึงเอ้ยใกล้พังแล้วยังไม่เจียมแนะให้เอาเวลาเนี่ยไปดู พรรคตัวมันเองดีกว่านะครับท่านผู้ชมถามทำไมเหรอจ๊ะโอ้ยชั่วนาตาปีแล้วนะเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้เลือกหัวหน้าพรรคแล้วก็ที่สำคัญนะเนี่ยถ้าเกิดภายในหนึ่งปีนี้ไม่มีการประชุมวิสามัญของพรรคอะไรประมาณนี้จะเป็นอะไรจ๊ะกกตก็จะสอยุบพรรคได้นะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่ากฎหมายมันเขียนมาอย่างนั้นก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะอะไรต่อไปครับท่านโดยประชาชนทั้งหลายนะเนี่ยบางส่วนแห่ซัดไว้เฮ้ยประชาธิปัตย์แพ้ยับเริ่มสูญพันธุ์และยังไม่เจียมสาเหตุอะไรจ๊ะยังโผล่ออกมาทำปากดีไม่เลิกนะครับท่านผู้ชมก็ต้องโยงมาที่ข่าวนี้กันก่อนครับท่านโดยหลังจากนายองอาจ คล้ามไพบูลย์นะครับท่านผู้ชมแพ้ยับในการเลือกตั้งอย่างหลุดลุ่ยกันเลยทีเดียววันนี้ก็ออกมาเสลอนะครับท่านผู้ชมโผล่หัวกระบาลโดยนายองอาจฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนะเนี่ยชี้ใครจะมองดิจิตอลวอลเล็ตว่าเป็นเงินเร็วหรือเงินดีก็ช่างแต่ก็เป็นเงินประชาชนนะเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่เพื่อไทยจะทุจริตเชิงนโยบายอะไรประมาณนี้ก็โดนสวนกลับนะครับท่านผู้ชมพรรคไอหอกหักสักกระเบือนี้แม่มึงเอ้ยไม่มีเจียมกันเลยทีเดียวหลังนายองอาจนะครับท่านผู้ชมโผล่เอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่ชาวบ้านหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจชี้รัฐบาลมีสิทธิ์แจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตตามที่หาเสียงไว้แต่ไม่มีสิทธิทุจริตเชิงนโยบายคนแห่ซัดกับไอเวนนะครับท่านเอ้ยถามใครซัดกลับเหรอจ๊ะโอ้ยหลายภาคส่วนนะครับท่านผู้ชมรวมถึงตัวผมด้วยนะเนี่ยต้องซัดมันกลับไอเวนครับท่านโดยเขายังไม่ได้เริ่มนโยบายเลยหอกหักสักกระเบือเลยสมแล้วที่มันสอบตกนะครับท่านผู้ชมถามสำหรับใครจ้านายองอาจ คล้ามไพบูลย์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ชาวเน็ตนั่นเนี่ยก็ได้มีการไปขุดต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมแล้วก็เรื่องนี้นะเนี่ยโอ้ยมีความทรงจำเล็กน้อยถึงปานกลางเว้ยเฮ้ยเกี่ยวกับผมสมัยตอนยังเป็นเด็กถามเรื่องอะไรจ้าไม่รู้ว่ามีสสพรรคเวรไหนนะครับท่านผู้ชมได้ไปสาธิตการสูบยาบ้าในสภาอะไรประมาณนี้โอ้ยแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรจ้าใกล้จะสูญพันธุ์เรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมยังปากดีไม่มียั้งกันเลยทีเดียวโดยก่อนหน้านี้เว้ยเฮ้ยนายองอาจนั่นเนี่ยหลังจากสอบตกครับท่านหลุดลุ่ยกันเลยทีเดียวโวลั่นเว้ยเฮ้ยสี่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นั่นเนี่ยทั้งใหม่ทั้งเก่าพร้อมจะผลึกกำลังกลับมาทำให้พรรคประชาธิปัตย์ใหญ่ขึ้นอีกครั้งอะไรประมาณนี้แล้วมันใหญ่ขึ้นไหมจ๊ะโวลั่นจะปักธงทั่วประเทศนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายธงหักครับท่านแทบมุดตุ่มแทบมุดบีบกันเลยทีเดียวก็เลยดิดบีช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมอ้าปากไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียก็ไม่ได้อ่านอีกครับท่านสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นที่น่าติดตามนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้นางลีน่าจังก็ยังพังเละบริเย่อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหลายภาคส่วนนั่นเนี่ยแห่ซัดพังพ่อปากนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีการขุดด้วยเฮ้ยโดยทีตัวเองนี้โอดโอนะครับท่านผู้ชมหลังจากไปจวกแรงงานไทยอะไรประมาณนี้ชาวเน็ตก็ไม่มีการสงสารกันเลยทีเดียวหลังเจอขุดไว้เฮ้ยลีน่าจังโผล่โวยเฮ้ยเผยบ้านราคาเกือบสองร้อยล้านของตัวมันเองเนี่ยหมดแล้วกลายเป็นสลัมไปหมดแล้วแต่ฉะไหนหนอกับไร้คนเห็นใจครับท่านหลังออกมาโวยแรงงานไทยนะเนี่ยมึงจะไปเสือกทำงานที่อิสราเอลทำไมแล้วก็ได้มีการขุดนะครับท่านผู้ชมหลังจากนางลีน่าจังเว้ยเฮ้ยเคยออกมาเปิดเปิดใจนะเนี่ยปล่อยโฮเว้ยเฮ้ยโดนด่าจนร้องไห้จมูกเน่าอะไรประมาณนี้ไม่สนคนที่พูดแล้วก็ไม่เชื่ออะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้จ้าโอ้ยก็ต้องรับเวรรับกรรมไปนะครับท่านผู้ชมด่าเขาไม่คิดครับท่านแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรจ้ากลับมาโอดโอนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป Let it be ช่างกับมันไปก่อนครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมข่าวข่าวช่วงนี้นั้นมันค่อนข้างเยอะนะครับท่านไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแต่ที่แน่ๆอันนี้ลูกหยีฉาบครับท่านมันทุกหยดสดทุกเม็ดนะครับท่านผู้ชมโดยขนาดแบ่งบรรจุห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีราคาเท่ากันกับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบนะครับท่านผู้ชมหลากหลายกันเลยทีเดียวทุเรียนทอดครับท่านหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทลูกพรุนห้าร้อยกรัมสองร้อยบาทวิบวับ Nut View โนสลิมคือเสื้อนะครับท่านผู้ชมเอ้ยสี่ร้อยบาทพร้อมส่งครับท่านน้ำพริกกุ้งเสียบน้ำพริกปลาสลิดนะครับท่านผู้ชมเอ้ยกระปุกละแปดสิบเก้าบาทสามกระปุกจัดโปรโมชั่นสองร้อยบาทก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็มาเริ่มข่าวกันต่อนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ลุงตุงนางสังกะขอบไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้ครับท่านหลังจากที่กลุ่มคปทนะครับท่านผู้ชมเริ่มแล้วเว้ยเฮ้ยไม่รู้ว่าจะมีการก่อม็อบหรือเปล่าตอนนี้เริ่มจะปลุกระดมหรือไปนั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยอันนี้ก็เสียงแตกเป็นสองฝ่ายนะครับท่านผู้ชมบางก็บอกว่าเนี่ยทักษิณชินวัตรเนี่ยไม่ควรจะติดคุกแม้แต่วันเดียวสำหรับใครจ้ารู้สึกว่าเรื่องนี้อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลก็เคยออกมาพูดนะครับท่านผู้ชมเหตุโดนคดีจากการยึดอำนาจรัฐประหารอะไรทำนองนี้หรือไม่ต้องเติมไปด้วยแล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้นจ้าเอ๋ยหลังจากเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมทนายนกเขาครับท่านก็ได้เอ๋ยโวลั่นนะเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้พบไม่ได้เยี่ยมอะไรประมาณนี้ตัวเขาเองเนี่ยก็จะพร้อมปักหลักค้างคืนอะไรประมาณนี้เอ๋ยแล้วเป็นอย่างไรตอนนี้ก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมหลังจากควงคู่จตุพรครับท่านเป็นซีเก่าอย่างชั่วนาตาปีกันเลยทีเดียวนะเนี่ยโดยหลังจากนกเขาเว้ยเฮ้ยได้อยู่เอ๋ยเข้าร่วมแกนนำไอเป็นพวกกปปสนะครับท่านผู้ชมเป่านกหวีดปิดบ้านปิดเมืองอะไรทำนองนี้แล้วจตุพรล่ะจ้าไอ้นั่นก็จัดม็อบนปชนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายไปจัดม็อบหลอมแหลมครับท่านคนแทบไม่มีโอ้ยก็โดนสวดยับไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมชาวเน็ตแห่จวกนะเนี่ยหลังจากเสนอเสนอหน้าเว้ยเฮ้ยไปปราศัยในม็อบปะหนุนปาเลสไตน์อะไรทำนองนี้เฮ้ยเรื่องนี้ผมก็ต้องพูดอย่างระมัดระวังนะครับท่านผู้ชมถามทำไมเหรอจ๊ะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับท่านแล้วก็ประกาศโวลั่นด้วยเฮ้ยจะนั่งปักหลักรอจนกว่าจะได้พบอะไรประมาณนี้ทักษิณชินวัตรแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นจ๊ะเรื่องนี้ก็ต้องอธิบายอย่างระวังนะครับท่านผู้ชมเพราะมีทั้งกลุ่มที่เห็นด้วยในการที่ทนายนกเขาไปอะไรประมาณนี้บอกขบวนการยุติธรรมไทยเนี่ยจะต้องกลับมาขาวสะอาดอีกครั้งและอีกด้านหนึ่งล่ะจ๊ะอีกด้านหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยโอ้ยสมัยไอ้พวกรัฐประหารเข้ามานี้พวกไอ้นี้นี่มันเงียบกริบนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับโดนสากอุดปากกันเลยทีเดียวไอ้เราก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับท่านผู้ชมช่างกับมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตแล้วหรือยังนั้นก็ไม่อาจบอกได้หลังจากที่เร็วๆนี้นะครับท่านผู้ชมพรรคประชาธิปัตย์นั้นมันก็ยังคงเอ้ยไม่มีเครดิตนะครับท่านผู้ชมในการที่จะเอ้ยออกมามีมติครับท่านว่าจะได้หัวหน้าพรรคเมื่อไหร่นั้นแต่ตอนนี้เพื่อไทยครับท่านยี่สิบเจ็ดตุลาคมนี้นะเนี่ยเอ้ยสอที่จะเสนอชื่อแพทองธารชินวัตรนะครับท่านผู้ชมก็ได้มีคนหลายภาคส่วนออกมาสนับสนุนนะเนี่ยว่าเหมาะสมและอีกบางส่วนหนึ่งล่ะจ๊ะอีกบางส่วนก็ออกมาซัดนะครับท่านผู้ชมว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยเหมาะสมหรือไม่พร้อมหรือเปล่าที่จะนั่งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแล้วถึงเวลาเนี่ยเพราะอะไร หลังจากเคยถูกเสนอชื่อเอ้ยหลังจากจ่อถูกเสนอชื่อในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้จากเดิมนะครับท่านผู้ชมจะมีแผนรอเวลาอีก หนึ่งถึงสอง ปีที่จะส่งอุ๊งอิ๊งนี้ขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอะไรทำนองนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นจ้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแล้วถามผมนะเนี่ยว่าส่วนตัวเนี่ยเหมาะสมไหมเฮ้ยถ้าเกิดถามเป็นการส่วนตัวนะครับท่านผู้ชมผมก็มองมองว่าเหมาะสมเพราะนามสกุลหรือเปล่าบอกไม่น่าจะใช่ครับท่านหลายองค์ประกอบนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีแต่ที่แน่ๆตอนนี้หลังจากนกเขาจุกกรูนะครับท่านผู้ชมโผล่ไปบุกเพราะอะไรวะโรงพยาบาลตำรวจอะไรประมาณนี้พร้อมกับกลุ่มลอดช่องด้วยหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยตอนนี้ก็อาจจะส่อดับฝันยิ่งลักษณ์ชินวัตรหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้โดยอันนี้เอ๋ยมันสื่อลอดช่องนะครับท่านผู้ชมได้โพสต์มาแบบนี้เออป้ายหน้าจอดครับท่านกรมกรมคุกนั้นเนี่ยเจ้าของค่ายทักษิณสกัดช่องทางยิ่งลักษณ์เดินตามรอยจับไทยอะไรประมาณนี้โดยทนายนกเขาครับท่านเตรียมเสนอกฎหมายแก้ข้อมูลผู้ป่วยที่อยู่ในการควบคุมของราชการหรือราชทัณฑ์วะเนี่ยแล้วก็ปิดช่องยิ่งลักษณ์เลียนแบบพฤติกรรมอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโวลั่นเฮ้ยจี้กรมคุกต้องมีคำตอบนะเนี่ยนอนโรงพยาบาลตำรวจอยู่ต่อหรือไม่อะไรทำนองนี้เฮ้ยก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆตอนนี้ พังเพราะปากนั้นมีอยู่จริงนะครับท่านผู้ชมหลังจากชาวเน็ตไม่เห็นใจเลยนะเนี่ยไม่ให้กำลังใจเลยเว้ยเฮ้ยหลังจากโผล่โวยนะครับท่านผู้ชมลีน่าจังนะเนี่ยมึงไปเสือกอะไรกับเขาตั้งหนาปมแรงงานไทยนั้นก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเอ้ยก็ยังคงข้ามไม่ผ่านประชาธิปัตย์อีกอะไรกันอีกวะเนี่ยนายราเมศวังเวงครับท่านสสสอบตกประจำประชาธิปัตย์สับประโขงนะครับท่านผู้ชมสำหรับพรรคนี้ชี้รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยไม่ชอบคำติติงที่เป็นประโยชน์เลยเพราะอะไรเหรอจ๊ะไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเอ้ยแล้วก็ลั่นนะเนี่ยทำไมยอมรับความจริงไม่ได้ความคิดเห็นตรงกันเอ้ยความคิดเห็นแตกต่างของฝ่ายตรงข้ามนะครับท่านผู้ชมไอ้เราก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดีเว้ยเฮ้ยแนะนำถามแนะนำอะไรแนะนำพวกไอ้หอกหักสักกระเบือนี่เอาเวลาไปเลือกหัวหน้าพรรคของตัวมันเองให้ได้ก่อนดีกว่าก็จะดีอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวส่วนทางด้านพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับท่านผู้ชมหลังจากติดร้อย top สิบไอ้ร้อยคนนั้นเนี่ยผู้ทรงอิทธิพลในความเปลี่ยนแปลงอะไรทำนองนี้เฮ้ยถ้าจำไม่ผิดนี่จากนิตยสารไทม์หรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยก็ได้ทำการบินไปที่อเมริกาและมาเกิดอะไรขึ้นจ้าเออเพจก้าวไกลโกหกอะไรมันก็โผล่มาทันทีเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีการเผยนะเนี่ยบอกทุกคนขาถามทำไมเหรอจ้าตอนนี้พิธาเอ้ยเตรียมมาต้อนรับพิธาที่สหรัฐอเมริกาอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองครับท่านว่าเพจนี้นั้นจะเป็นอย่างไรเพราะอะไรเหรอจ้าโดยตอนนี้คุณเบญจาแสงจันทร์นะครับท่านผู้ชมแกนนำของพรรคก้าวไกลอีกคนหนึ่งครับท่านก็ได้ออกมาฉาดนะเนี่ยเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรเออถามทำไมเหรอจ้าแนะนำนะเนี่ยอย่าล่าแม่มดอีกเลยทำไมชอบมาจับผิดแต่พรรคก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมเราก็ไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไรดีครับท่าน เออเนี่ยนั่นเนี่ยเจอแล้วครับท่านโดยก้าวไกลครับท่านเตือนเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรนะเนี่ยวอนได้ไหมถามวอนอะไรจ้าวอนหยุดล่าแม่มดยันไม่คิดปกปิดข้อมูลแล้วก็แนะนะเนี่ยเพจก้าวไกลโกหกอะไรอะไรประมาณนี้ให้ใช้มาตรฐานแบบนี้ตรวจสอบทุกพรรคนะเนี่ยไม่ให้เหมือนก้าวไกลทำไมจ้องมาจับผิดกันแบบนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็เผยว่าเนี่ยคาดผมผลสอบสสคุกคามอะไรประมาณนี้คืบหน้าไปแล้วหลายเปอร์เซ็นต์ย้ำเออจะทำเต็มที่สุดความสามารถนะครับท่านผู้ชมไอเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับท่านผู้ชมโดยเรื่องนี้นั้นเนี่ยพูดมากก็ไม่ค่อยได้ถามทำไมล่ะจ๊ะโอ้ยบางส่วนก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะเนี่ยพรรคไม่เกี่ยวแล้วอีกบางส่วนหนึ่งล่ะจ๊ะอีกบางส่วนก็บอกว่าพรรคเกี่ยวนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้สำนักข่าวท็อปท็อปบนบนอะไรประมาณนี้โอ้ยก็ตีเรื่องนี้อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหลังจากที่ผมเลื่อน Facebook นะเนี่ยเลื่อนไปเลื่อนมาเว้ยเฮ้ยแล้วมันก็ไปเจอเออไอช่องท็อปท็อปอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านโดนติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปท่ามกลางมรสุมตอนนี้เจอฉาบเว้ยเฮ้ยหลังจากแถลงเรียนไขไปแล้วนะเนี่ยเออเฟซบุ๊กก้าวไกลจันทรเอ้ยกาญจนบุรีเหน็บกลิ่นความเจริญยังลอยมาไม่ถึงเมืองกาญจนบุรีหลังเลือกตั้งแพ้นายกอบจ เออเจอทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมจนต้องลบหนีกันเลยทีเดียวครับท่านสำหรับข้อความที่ผมอ่านแถลงเรียนไขไปแล้วนี้ด้านเพจดังอะไรกันอีกวะเนี่ยเอ้ยก็ซัดนะครับท่านผู้ชมแพ้แล้วผ่านอะไรประมาณนี้แนะส่องกระจกกันบ้างเรื่องนี้ก็ต้อง no comment ไปก่อนนะครับท่านถามทำไมล่ะจ๊ะโอ้ยบรรยากาศการเมืองช่วงนี้มันไม่ค่อยจะดีนะครับท่านผู้ชมมีทั้งเรื่องโอ้ยมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวครับท่านที่ประเด็นเกี่ยวกับการขัดแย้งนี้ก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมหลังจากยึดอำนาจเข้ามาครับท่านแล้วก็ได้โบเสกสกลนักร้องหน้ามนคนหน้าไม่ดีเอ๋ยทรพีเนรคุณหรือป่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจได้ออกมาฉายอย่างนั้นได้ออกมาโวอย่างนี้เนี่ยประยุทธ์แม่มึงเอ้ยดีสุดยอดกันเลยทีเดียวแล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้นจ้าประยุทธ์ครับท่านกลับมาแล้วนะเนี่ยหลังจากโผล่บินไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ประชาชนหลายภาคส่วนนั้นเนี่ยก็ทำให้ผมปวดใจเหลือเกินบอกว่าเนี่ยน่าจะไปแบบจอมพลปเลยถามทำไมเหรอจ้าไปแล้วไปรับไม่กลับมาหรืออะไรประมาณนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่วันนี้ประยุทธ์กลับมาแล้วเว้ยเฮ้ยโวลั่นมีความสุขที่ได้ไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นในรอบสิบปีหลังจากยึดอำนาจนะไอเวรนะไม่ใช่โอ้ยไม่มีนะครับท่านผู้ชมโวลั่นตัวมาเด้งมีความสุขมากได้เที่ยวญี่ปุ่นในรอบสิบปีเผยอากาศดีสบายใจขึ้นแล้วก็เจอแซวนะเนี่ยอยากจะเห็นรูปเจ้าตัวแห่ขำนะครับท่านผู้ชมมันจะขำทำหอกทำดาบอะไรวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจแล้วก็เผยนะเนี่ยห่วงใยพี่น้องประชาชนชาวบ้านชาวช่องเออก็ห่วงไปนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้หลังจากที่นายสนธิยาสวัสดีนะครับท่านไอ้นักร้องเรียนไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนั่นเนี่ยก็ได้ออกมาลั่นเว้ยเฮ้ยถึงนายกเศรษฐานะเนี่ยนายกเว้ยเฮ้ยถามทำไมเหรอจ๊ะเซ็นได้ไหมเซ็นแต่งตั้งประยุทธ์เนี่ยให้ไปเจรจากับซาอุดิอาระเบียนะครับท่านผู้ชมในปมที่จะให้เปิดน่านฟ้าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นจ้ายังไม่ทันที่จะได้คุยเรื่องนี้เลยนะครับท่านผู้ชมอีกวันหนึ่งก็มาแล้วเว้ยเฮ้ยโดยทางการซาอุหรือว่าประเทศอาหรับอะไรทำนองนี้เอ้ยก็เปิดให้ประเทศไทยบินตรงนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้นี้นายสนธิยาสวัสดีได้ไปปรึกษากับประยุทธ์หรือยังถามทำไมเหรอจ๊ะโอ้ยอาจจะทำให้ประยุทธ์เสียชื่อเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดเจ้าตัวเนี่ยไม่คิดว่าจะมายุ่งเรื่องนี้อะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นจ๊ะเอ๋ยก็จะอยู่สงบสงบนะครับท่านผู้ชมแต่สนธิยาสวัสดีเอาเรื่องนี้เข้ามานี้ก็เป็นประเด็นครับท่านทัวร์ก็ยังลงอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวบ้างก็เห็นด้วยบ้างก็ขัดแย้งนะครับท่านผู้ชมเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแต่ทันทีครับท่านที่กลุ่มแกนนำพันธมิตรนะครับท่านผู้ชมสิบเอ็ดคนกันเลยทีเดียวนั้นโดนศาลสั่งล้มละลายครับท่านปมประเด็นที่ไปปิดที่นั่นไปปิดที่นี่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไปปิดสนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็ดอนเมืองอะไรประมาณนี้ส่งผลให้คปทเอ๊ะไม่ใช่ไอ้คปทนี่มันไปบุกบุกโรงพยาบาลหาทักษิณนะครับท่านผู้ชมทอทไว้เฮ้ยถ้าอากาศยานไทยก็ได้ทำการฟ้องจนเป็นบุคคลล้มละลายไปสิบเอ็ดคนแล้วนั้นแล้วมันเกิดอะไรขึ้นจ้ามามันมาอีกแล้วครับท่านโดยมันมาจากวัดไก่เตี้ยนะครับท่านผู้ชมผู้เคยโวลั่นนั่นเนี่ยเอ้ยเนี่ยผมเป็นคนคิดไว้เฮ้ยถามมึงคิดเรื่องอะไรให้สวสองร้อยห้าสิบตัวนี้มาโหวตประยุทธ์ได้แล้วตัวมันเองก็เป็นสวลอดช่องอีกตัวหนึ่งด้วยนายวันชัยสอนศิริครับท่านเอ้ยโผลั่นนั่นเนี่ยสะเทือนใจอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวหลังสิบเอ็ดแกนนำพันธมิตรถูกศาลพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดหรือเป็นบุคคลล้มละลายจี้ได้ไหมรัฐบาลเนี่ยเดินหน้าปองดองนะครับท่านโดยนายวันชัยสอนศิริครับท่านโผล่ระบายนะเนี่ยโคตรเจ็บปวดสะเทือนใจหลังสิบเอ็ดแกนนำพันธมิตรถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดหรือเรียกอีกในหนึ่งว่าโดนศาลสั่งล้มละลายนะครับหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจเรียกร้องได้ไหมรัฐบาลเร่งเดินหน้าสร้างความปองดองให้จริงจังอะไรประมาณนี้เรื่องนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยนายสนธิลิ้มทองกุลก็ได้ออกมาเปิดเผยนะเนี่ยผมเนี่ยไม่เคยเสียใจเลยกับการกระทำที่ผ่านมาแล้วก็เนี่ยผมเนี่ยใช้หนี้กับประเทศนี้มากพอแล้วแล้วหลังจากนี้เป็นอย่างไรจ้าหลังจากนี้ก็จะเดินหน้าให้ปัญญาประชาชนนะครับท่านผู้ชมเราก็ไม่เข้าใจนะเนี่ยว่าตอนนี้เป็นอะไรบ้างก็ทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมโอ้ยทำประเทศเสียหายยังไม่เจียมอะไรประมาณนี้และอีกด้านหนึ่งล่ะจ้าอีกด้านหนึ่งก็โผล่ให้กำลังใจสนธินะครับท่านผู้ชมบอกดีมากเลยเก่งมากเลยถามเก่งตรงไหนเป็นฮีโร่ของประเทศนะเนี่ยต้านการทุจริตคอร์รัปชันนะครับท่านผู้ชมกูก็งงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีก็ช่างมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่าน แล้วมันเป็นอย่างไรต่อไปจ้าไม่รู้แล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้หาข่าวเริ่มจะไม่ค่อยเจอแล้วโอ้ยก็พังคาบ้านกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้เออหลังจากตอนนี้ดาราสลิมก็โดนอ่วมทัวร์ลงไม่หยุดยั้งนะครับท่านหลังเจอเหยียดผู้กำกับดังอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นข่าวเก่าไปแล้วนะครับท่านโอ้ยแล้วก็ไอ้ข่าวที่ออกมานี้ก็เป็นข่าวเก่าของประมาณเมื่อปีหกสิบหรือว่าปีหกสิบเอ็ดนั้นไม่อาจแน่ใจสำหรับนายน็อตวรฤทธิ์นะครับท่านโดยเรื่องนี้ไม่น่าจะเป็นประเด็นหรอกแต่ว่าน็อตวรฤทธิ์นี้เคยดันไปเป่านกหวีดร่วมม็อบกปปสนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็เลยได้เป็นที่มาครับท่านแห่งการจับผิดหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้แล้วก็ก่อนหน้านี้นะเนี่ยก็โดนมดดำเว้ยเฮ้ยไม่รู้ว่าพูดทีเล่นทีจริงหรือเปล่าบอกน็อตมึงไปยืนอยู่ตรงนั้นไปอะไรประมาณนี้มีการไล่เล็กน้อยถึงปานกลางแล้วมันเกิดอะไรขึ้นจ้าโอ้ยก็ได้ต่างๆกันนานะครับท่านผู้ชมมีการซัดเดือดไว้เฮ้ยกับเพชรกรุณพลนั่นเนี่ยถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าเขาจะเป็นเพื่อนกันโดยน็อตวรฤทธิ์ก็ออกมาลั่นนะเนี่ยเอ้ยบอกว่าเนี่ยไม่ใช่คน อะไรวะทั้งประเทศที่จะเลือกพรรคคุณสิบสี่ล้านเสียงแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองนี้ยังเป็นประเด็นที่จะต้องถกเถียงกันอีกชั่วนาตาปีหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจโดยถ้าจำไม่ผิดนะครับท่านผู้ชมวันนี้นั้นเนี่ยรู้สึกว่าศาลนราธิวาสหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเว้ยเฮ้ยได้มีการตัดสินออกมานะครับท่านผู้ชมสำหรับท่านท่านหนึ่งจำชื่อไม่ได้แล้วถามทำไมล่ะจ๊ะโอ้ยหลังจากได้แชร์โพสต์ของอืมใครหลายๆคนนะครับท่านผู้ชมไม่อยากจะระบุนามครับท่านเดี๋ยวจะไปพาดพิงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นจ้าโอ้ยก็โดนตามไปแจ้งความนะครับท่านที่นราธิวาสกันเลยทีเดียววันนี้รู้สึกว่าศาลตัดสินออกมาครับท่านจำคุกหกปีอะไรประมาณนี้แล้วระหว่างที่ยื่นประกันนี้ได้ไหมจ๊ะศาลนราธิวาสนี้ก็ให้ศาลฎีกานะครับท่านพิเคราะห์พิจารณาว่าจะได้ รับการประกันตัวไหมสุดท้ายก็ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเจอคุกไปถึงหกปีกันเลยทีเดียวครับท่านถ้าจำไม่ผิดนี้ไม่รอลงอาญากันด้วยแล้วคนคนนี้ก็รู้สึกว่าไม่ได้อยู่ที่ภาคใต้นะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดจำไม่ผิดนี้หรือว่ามันอยู่ภาคใต้แล้วว่าเนี่ยโอ้ยแต่ต้องอืมโดนเละไม่หยุดยั้งเลยนะครับท่านผู้ชมโดนผัวไปแจ้งความถึงนราธิวาสอะไรประมาณนี้ก็ยังเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับท่านสำหรับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองว่าเหมาะสมหรือไม่อะไรประมาณนี้ที่จะเอามาใช้ในสำหรับเออคนเห็นต่างอะไรประมาณนี้บ้างก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดไม่วิจารณ์ก็ไม่เป็นไรและอีกด้านหนึ่งล่ะจ๊ะอีกด้านหนึ่งก็บอกว่าเนี่ยสิทธิเสรีภาพเป็นของผู้พูดนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ผมก็ต้อง no comment ไว้ก่อนเลยถามทำไมมึงต้อง no comment โอ้ยคอมเมนต์มากไปไม่ดีนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะหาเหาใส่หัวแล้วมันจะซวยได้ครับท่านไอ้ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้ทนายอานนท์นำพานั้นก็ได้ทำการโดนติดคุกหลายวันแล้วครับท่านเนื่องจากตอนนี้ศาลไม่ให้ประกันนั่นเนี่ยให้เหตุผลว่ากลัวหลบหนีอะไรประมาณนี้ไม่รู้ทำผือดีครับท่านข้ามผ่านไปก่อนนะเนี่ยส่วนตอนนี้หลังจากสงครามนะครับท่านผู้ชมเอ่ออิสราเอลแล้วก็ปาเลสไตน์กลุ่มฮามาสอะไรประมาณนี้ตอนนี้ราคาทองคำก็พุ่ง new high นะครับท่านผู้ชมแต่ สามหมื่นห้าพัน บาทเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านหลังจากที่เมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนนี้หรือว่าสามอาทิตย์ก่อนแล้วไม่อาจแน่ใจเว้ยเฮ้ยยังอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ต้นๆนะครับท่านโอ้ยแล้วก็มีวันหนึ่งนะเนี่ยโอ้ยพุ่งทะยานไปถึงหกร้อยกว่าบาทต่อวันเลยนะครับท่านผู้ชมไอเราก็อยากจะซื้อทองมาเก็บสะสมแล้วทำไมมึงไม่ซื้อเงินไม่มีนะครับท่านผู้ชมถ้าอยากจะให้ผมมีเงินนี่ก็สนใจสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้ครับท่านมีสินค้ามากมายหลายหลากจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน